สวัสดีครับพบกับ UNT บอกต่อ ในเทปที่แล้วนะครับผมพูดถึงเรื่องการปรับเบาะไปให้แล้วนะครับแต่ว่าเทปนี้นะครับยังมียังมีส่วนอื่นอีกที่สำคัญคือนี่ครับที่ผมชี้อยู่พนักพิงศีรษะ พนักพิงศีรษะเนี่ยบางท่านไม่ได้ใช้งานเลยหรือว่าปล่อยปละไปอย่างนั้นนะครับจริงๆแล้วผิดนะนะครับพนักพิงศีรษะนะครับถ้าจะปรับให้ถูกต้องนะครับผมจะแนะนำอย่างนี้ง่ายๆเลย วิธีการนะครับเวลาที่เราก่อนจะออกเดินทางเนี่ยนะครับให้เราดูอย่างนี้ครับว่าในกรณีที่เราใช้งานไปแล้วนะครับ ถ้าเราปรับไม่ดีนะครับเนี่ย ศีรษะเรานะครับจะไม่ตรงไม่ตรงกลางกับตัวพนักพิงนะครับ มันจะเกิดผลตอนที่เวลาที่เกิดสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุเช่นชนท้ายอย่างแรงนะครับมีชนท้ายปึ้งอย่างแรงเลยเนี่ยนะครับจะทำให้ศีรษะเราเนี่ยนะครับถูกกระแทกกลับไปย้อนหลังนะครับ วิธีการปรับที่ถูกต้องนะครับจะต้องให้โหนกเนี่ยของผมนะครับอยู่นี่โหนกออกจะเรียบไปหน่อยนะเรียบแปร่เลยครับผมนะครับโหนกนี้นะครับให้อยู่กึ่งกลางของพนักพิงศีรษะนั่นแปลว่าเราจะต้องยกขึ้นมาครับอย่างนี้ครับ นี่ของผมพอไหม อืมยังไม่พอครับยังไม่พอเอาใหม่ อีกทีไหม ยังไม่กึ่งกลางเลย นี่พอดีเลยครับวัดไงครับกึ่งกลางครับกึ่งกลางอยู่อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับให้เราลองสัมผัสเบาๆอย่างนี้นะครับคือจะมันจะห่อศีรษะเราพอดีลักษณะนะครับจะเป็นอย่างนี้เลย นะครับนี่ครับการปรับพนักพิงศีรษะที่ถูกต้องนะครับ ครับส่วนถัดมาครับจะเป็นเรื่องของเข็มขัดนิรภัยนะครับเข็มขัดนิรภัยนะครับหรือว่า belt ที่เราเรียกกันสั้นๆนะครับนี่เวลาเราใช้งานนะครับหลายๆท่านครับก็จะดึงอย่างนี้นะครับ ปึ๊บนี่ดึงปึ๊บแล้วก็ ปึ๊บแล้วก็ไปเลยแบบนี้ผิดนะครับยังไม่ถูกต้องวิธีใช้ belt นะครับที่ถูกต้องคือต้องอันนี้ครับพอเราล็อกเสร็จแล้วนะครับเราต้องปรับตัวนี้ก่อนนะครับปรับตัวนี้ หมายความว่าปรับความสูงของ belt นะครับเพราะถ้าเกิดเราปรับสูงเกินไป สรีระของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับถ้าปรับสูงเกินไปปัญหาคืออย่างนี้ครับเวลาเราใช้งานนะครับสาย belt เนี่ยอาจจะทำให้บาดคอได้นะครับนี่อันตรายนะนะครับ ต้องปรับครับอ่ะสรีระผมค่อนข้างจะ สูงโปร่งสูงโปร่งนะครับต้องปรับลงมาครับให้มันพอดี พอดีตรงที่นี้หมายถึงว่าเราจะต้องปรับให้อยู่ตรงบริเวณหัวไหล่เรานะครับแล้วพาดมานะครับยังไม่จบหลังจากนั้นครับให้เราจับเส้นล่างครับเส้นล่างเส้นนี้นะครับเพราะบางคนครับเอาสะดวกสบายเลยนั่งจะได้สบายครับนั่งอย่างนี้อย่างนี้ผิดครับ คุณต้องดึงสายเส้นล่างนะครับดึงเส้นล่างอย่างนี้นะครับให้ตึงไล่มาครับไล่มาแล้วมือนี้แล้วครับเราไล่กลับไปนะครับให้มันกลับเข้าไปหลังจากนั้นครับให้ดูแล้วมันกระชับตัวเราทั้งหมดอันนี้ถือว่าใช้งานได้ครับการปรับ belt ครับผม ส่วนถัดมาครับที่มองข้ามกันหลายๆคนเหมือนกันพวงมาลัยครับวิธีปรับพวงมาลัยง่ายๆเลยครับตรงนี้ จะมีตัวแกนล็อกนะครับของ ISUZU นะครับเราจะปรับนี้นะครับแล้วเราก็ดูสรีระของเรานะครับประเด็นคือหลายๆคนเนี่ยชอบปรับสูงเกินไปอย่างนี้ทำไงครับทำให้เวลามองเนี่ยอาจจะทำให้ครึ่งหนึ่งของทัศนวิสัยของการมองเนี่ยนะครับหายไปแปลว่าเรามองไม่เห็นตัวหน้าปัดเรานะครับก็ไม่ถูกต้องเหมือนกันต้องปรับให้ดูแล้วเนี่ยให้มองเห็นพอดีนะครับนี่ แล้วที่สำคัญครับให้เราขับแล้วไม่เมื่อยมากนะครับอย่าลืมนะครับแขนเราต้องงอที่ผมแนะนำไปแล้วงอเล็กน้อยครับผม ครับส่วนสุดท้ายที่หลายๆคน มักจะมองข้ามเหมือนกันนะครับเรื่องของกระจกครับกระจกเนี่ยผมขอแยกเป็นสองส่วนนะเอากระจกมองหลังก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกระจกมองข้างอีกทีหนึ่งนะครับกระจกมองหลังครับวิธีการปรับนะครับดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆนะแต่จะมีครับจะมีแกนนี้อีกอันหนึ่งนะครับถ้ามองให้ดีนะครับจะเห็นแกนนี้วิธีการปรับครับคือสรีระเราประมาณไหนนะครับเราก็ต้องปรับที่ตรงนั้นก่อนตัวนี้ครับจะปรับได้อันดับแรกนะครับยกขึ้นมาก่อนครับนี่มันจะได้ไม่บังทัศนวิสัยกระจกบานใหญ่ของเรานะครับหลังจากยกขึ้นไปเสร็จแล้วนะครับแกนนี้นะครับยกเสร็จปุ๊บแล้วเราค่อยปรับลงมาครับว่าอยู่ที่ประมาณไหนนะครับนี่เอาของผมนะครับของผมเท่านี้เลย ถือว่าใช้งานได้แล้วทีนี้ครับมีคำถามผมอีกว่าตรงนี้มันไว้ทำอะไรไอ้ติ่งดำๆเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้จะไว้ใช้เวลากลางคืนแปลว่าเวลาที่มีรถกลางคืนเนี่ยนะครับหรือว่ารถสิบล้อรถที่สูงกว่าเราเนี่ยนะครับส่องสว่างเข้ามาปุ๊บเนี่ยทำให้แสงเนี่ยกระทบตาเราเราไม่ต้องไปปรับหนีนะครับให้เราใช้วิธีคือตัวนี้คือตัวตัดแสงให้เราเลื่อนไปเลยครับ เราก็จะเห็นภาพปกติเหมือนเดิมแต่ว่าภาพจะ drop ลงไปบางลงไปหน่อยนะครับเมื่อเวลารถคันนั้นมีการแซงเราไปพ้นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ดึงตรงนี้กลับมานะครับแค่นี้เองครับการใช้กระจกมองหลังที่ถูกต้อง ส่วนของกระจกมองข้างนะครับวิธีการปรับนะครับเดี๋ยวผมจะปรับข้างซ้ายให้เราดูก่อนนะครับการปรับกระจกมองข้างซ้ายนะครับคือเราต้องกดครับนี่ ตัว L ครับกดตัว L ปุ๊บนะครับแล้วเรากดขึ้นลงซ้ายขวานะครับ แต่วิธีการปรับนะครับผมจะแนะนำวิธีคือให้เราปรับนะครับวิธีคือใช้วิธีหนึ่งต่อสี่หมายความว่าเราเห็นตัวรถเราเนี่ยนะครับแค่หนึ่งส่วนส่วนภายนอกเนี่ยให้เห็นสามส่วนนะครับหนึ่งต่อสี่ นะครับส่วนข้างขวาเหมือนกันครับวิธีการก็คือปรับไปทางขวามือครับตัว R ปุ๊บนะครับแล้วเราก็กดขึ้นลงซ้ายขวาหลักการนี้เหมือนกันนะครับก็คือปรับให้เห็นหนึ่งต่อสี่เหมือนกันคือให้เห็นตัวรถแค่หนึ่งส่วนให้เห็นภายนอกสามส่วนครับหนึ่งต่อสี่นะครับ ส่วนของกระจกการพับนะครับวิธีการพับกระจกเวลาที่เราจอดรถนะครับก็กดปุ่มนะครับกระจกเราก็จะกดพับไป นะครับเวลาใช้งานเราก็ กดเปิดเหมือนกันนะครับ เป็นไงบ้างครับกับเทปนี้เรื่องของความปลอดภัยต่างๆนะครับทุกท่านสามารถทำได้นะครับเชื่อผมนะครับแล้วเป็นอันเอ่อเขาเรียกว่าเป็นความปลอดภัยสำหรับเราเองด้วยนะครับทำให้เป็นนิสัยนะครับ อีซูซุอึ้งง่วนไต๋ความวางใจที่ต้องบอกต่อขอบคุณครับ
Can't stop.